ตลอดเดือนสิงหาคมนี้สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปดกรมวิชาการเกษตรชวนเกษตรกรต้นแบบจากชุมชนจังหวัดสงขลามาเล่าประสบการณ์ดีๆในการทำการเกษตรให้พอเพียงปลอดภัยและยั่งยืนติดตามกันได้ที่วิทยุอสมทสงขลาในรายการเล่าเรื่องเมืองใต้วันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไปตลอดเดือนสิงหาคมจ้า ไปไหนก็ฟังไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็ฟังไป ฟังเสียงลุงป้าน้าอาเกษตรหัวก้าวหน้าได้ความรู้มากมา
พบกับผมวิชาญช่วยชูใจนะครับจากรายการสดออกอากาศจากสำนักงานภาคใต้อสมทนะครับครอบคลุมสัญญาณไปเก้าจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนะครับ
ย
เล่าเรื่องเมืองใต้
กลับกลับมาช่วงที่สองของรายการนะครับ ช่วงที่สองวันนี้เนี่ยจะพาไป รู้จักนะครับไปร่วมเรียนรู้กับเกษตรกรต้นแบบของจังหวัดสงขลาอีกคนหนึ่งนะครับที่สวพแปดนะครับกรมวิชาการเกษตรเข้าไปส่งเสริมสนับสนุนนะครับคนนี้เนี่ยปลูก ผักสลัดนะครับท่านผู้ฟังครับ ผักสลัด ปลอดภัย ผักสลัด ปลอดสารพิษ ผักสลัดที่ปลูกแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำได้อย่างยั่งยืนนะครับไปคุยกับ พี่ขนิษฐาแสนเวียงนะครับคุณขนิษฐาแสนเวียงนะครับเกษตรกรต้นแบบของสวพแปด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วไปมาอย่างไรได้มาปลูกผักสลัดจนกลายเป็นเกษตรกรต้นแบบของสวพแปดเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขนิษฐาแสนเวียงค่ะ จากบ้านแคโมเดลค่ะ เอ้ย จากบ้านแคค่ะ ผักสลัด ปลอดสารพิษ ที่ที่ไปที่มาก็ขึ้นมาจากที่ว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบ ทานผักสลัดแล้วก็แปรรูปผักสลัดค่ะแปร แปรรูปจาก ผัก ที่เป็นสลัดอะแล้วก็ที่นี่ก็มา เริ่มแรกจริงๆก็เลยอยากจะมาปลูกผักสลัดทำเองเพื่อจะลดต้นทุนของการแปรรูปค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับ <coughs> แปลงผักสลัดของเราเนี่ยนะครับในแต่ละวันเนี่ยนะครับเรามีสักปริมาณเท่าไหร่ที่เราปลูกในแต่ละรอบในแต่ละวันแล้วพอได้ผักสลัดขึ้นมาแล้วเนี่ยเออเรานำมาแปรรูปเป็นสลัดแล้วเรานำไปขายที่ไหนอย่างไร ปริมาณอย่างไรในแต่ละวันเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
แต่ละวันที่เราทำผักสลัดนะคะ เราก็เอามาแปรรูปเป็นผักสลัดเอาไปขายตามชุมชนหรือก็ ที่มีออเดอร์สั่งเข้ามาผักสลัดของเราก็ไป ทำเป็นกิโลขายก็มีหรือแยกขายก็มีและที่สำคัญก็ขายในชุมชนที่เราอยู่แล้วก็ละแวกตำบลใกล้ๆที่เข้ามา มาดูแล้วก็มาซื้อกลับไปรับประทานนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่นะคะ
เห็นแปลง เห็นแปลงสลัดแล้วเนี่ยนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับเป็นผักสลัดปลอดสารพิษเนี่ยที่คุณขนิษฐาทำเนี่ยทำกันเป็นกลุ่มหรือว่าทำคนเดียว แปลงมีผักอะไรบ้างที่ที่เรามีขายทุกวันที่เรามีขายประจำเนี่ยมีผักชนิดไหนบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อเรา จะทำเป็นเป็นกลุ่มกลุ่มของบ้านแคค่ะในผักสลัดของเราก็จะมี red oak green oak cos baby cos แล้วก็ purple แล้วก็ อีกอีก ประมาณหลายๆตัวค่ะที่ว่ายังไม่ได้เอ่ยก็ประมาณแปดถึงเก้า ชนิดนะคะคุณวิชาญ
ครับ ในช่วงโควิดระบาดหนักเนี่ยคนอื่นก็ได้รับผลกระทบกันทุกคนลำบากคนทำงานบริษัทคนทำงานโรงงานได้รับผลกระทบกันหมดเลยเราปลูกผักสลัดเราเป็นแม่ค้าอิสระเป็นเกษตรกรอิสระเนี่ยเราได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างครับ
อ๋ออันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโควิดค่ะที่ เราก็โดนผลกระทบมากอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ได้ท้อถอย ผลกระทบจากโควิดของเราเป็นแม่ค้านี่ตลาดปิดหมดที่สำคัญนะคะแต่ว่าผักสลัดเราก็ยังออกได้อยู่ค่ะเพราะว่าเราเอามาแปรรูป เอามาแปรรูปจากเดิมที่ว่าเราขายเป็นกิโลเราก็มาแปรรูป เราก็ทำเป็นเซต เซตหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทมีน้ำสลัดมีผักอย่างเงี้ยค่ะคุณวิชาญ แล้วก็ที่สำคัญโควิดเรารับผลกระทบมากไหมมากค่ะ
อ๋อก็
แต่เราก็ไม่ได้หวั่นตรงนั้นเพราะว่าเราจะมองโควิดนี้ไม่ใช่เรามองโควิดเป็น วิกฤตแต่เรามองโควิดให้เป็นโอกาส สิ่งนั้นมันก็เลยเข้ามาหาเราแล้วก็จะมีออเดอร์สั่งเข้ามาค่ะคุณวิชาญแบบนี้ค่ะ
ครับวันนี้เนี่ยถือได้ว่าเขาเรียกว่าเกิดความเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งและก็นำไปสู่ความยั่งยืนอยากจะอยากจะขอบคุณอยากจะบอกเล่าให้ฟังหน่อยใครมาช่วยทำให้เรายั่งยืนบ้าง ชุมชนมีส่วนร่วมอย่างไรสวพแปดมีส่วนร่วมอย่างไร อนาคตเราอยากจะทำอะไรต่ออยากให้ใครมาช่วยหนุนเสริมตรงจุดไหนบ้างเชิญครับ
อ๋อ ที่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบ้านแคโมเดลค่ะที่ทำให้เรามีโอกาสได้เข้ามาตรงนี้และที่สำคัญที่สนับสนุนจริงๆก็เป็นสพแปดค่ะ ที่ให้เข้ามาการสนับสนุนของกลุ่มสลัดสลัดบ้านแคค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่ง ทางสพแปดก็จะมีเมล็ดสลัดเข้ามาให้เราที่สำคัญน้องๆสพแปดทุกคน น่ารักมากค่ะจากที่ว่า มาดูแลเราตั้งแต่เราเริ่มลงครั้งแรกเลยจนเราขาย และที่สำคัญที่น้องเข้ามาที่มาแบบ คุกคีแบบพี่น้องฉันพี่ฉันน้องก็สพแปดก็จะมี คุณใหม่ แล้วก็น้องนา แล้วก็น้องเพชรแล้วก็น้องปิ่นที่เข้ามาคุกคีกับ ผักสลัดบ้านแคที่ทำให้เรามีความรู้จากจุดจุดจุดนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากแต่ที่สำคัญแปลงสวยๆของเรา เราก็จะมีคุณลุงที่คอยสนับสนุนแปลงทำให้แปลงของเราที่เกิดมาเป็นแปลงผักที่สวยงามก็คุณลุงมาศของเราที่อยู่บ้านแคโมเดลค่ะ
ครับ อนาคตเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราเราเติบโตได้ ในระดับหนึ่งนะครับแข็งแรงเข้มแข็งชุมชนก็สามัคคีผู้สนับสนุนก็มีในอนาคตเนี่ยเราเราอยากจะทำอะไรบ้างเราอยากจะไปขายสลัดอย่างไรบ้างเราอยากจะขยายแปลงสลัดของเราอย่างไรบ้างเราอยากอาจจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนในแปลงสลัดไหมไปกินสลัดสดๆกันในแปลงสลัดเลยอย่างนี้เราคิดอย่างไรบ้างครับอนาคต
อ๋ออนาคต เราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นเป็นสลัดของบ้านแคโมเดลนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราก็อยากให้มีการท่องเที่ยวแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาหรือเพื่อนบ้าน ที่เข้ามาที่บ้านแคก็สามารถที่จะเก็บผักสลัดของเราทานชอบกอไหนต้นไหนเราก็มีน้ำสลัดไว้บริการอันนี้คืออนาคตที่คิดไว้นะคะเราอยากเป็น เป็นหนึ่งในนั้นในของชุมชนนะคะที่สลัดทำแล้วเรามีความสุขแล้วทุกคนกินแล้วก็ ปลอดภัยด้วยจากสารเคมีทุกๆอย่างอะค่ะคุณวิชาญ
ครับครับ ในปัจจุบันเนี่ย บุคคลจากภายนอกคนจากข้างนอกเนี่ยรู้จักแปลงผักสลัดของเราไหมครับมีการสั่งซื้อเข้ามาในเมืองบ้างไหมหาดใหญ่บ้างไหมเมืองสงขลาบ้างไหมเป็นที่รู้จัก ข้างนอกบ้างไหมครับ
อ๋อที่สงขลาก็มีค่ะสั่งซื้อเข้ามาแล้วที่หาดใหญ่ก็ มีน้องเขาจะมารับจากฟาร์มของเราไปส่งให้ลูกค้าแล้วก็ชุมชนใกล้ๆหมู่บ้านของเรานี่ก็จะสั่งเข้ามาในทาง ออเดอร์ของเรามั่งแต่ส่วนใหญ่จะเข้ามาถึงสวนมากกว่าแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดมันระบาดอยู่เราก็เลยปิดสวนไม่ให้คนภายนอกเข้ามาแต่ก็ถ้าเข้ามาจริงๆก็เราก็จะเอาผักไว้ ตรงที่โต๊ะ อย่างเงี้ยค่ะนี่คือป้องกันในช่วงนี้นะคะแต่
ครับ
ต่อไปข้างต่อไปที่ว่าถ้าโควิดมันซาการท่องเที่ยวดีแล้วก็จะสามารถเปิดให้คนภายนอกเข้ามากินผักสลัดของเรามาถึงบ้านแคไม่ใช่ว่ามีแต่ผักสลัดอย่างเดียวค่ะ เรามีหลายอย่างที่ว่าให้ทำได้อะค่ะคุณวิชาญ
ครับครับผมท่านผู้ฟังที่ฟังรายการนะครับถ้าใครอยากจะรู้จักนะครับ เขาเรียกว่าแปลงผักสลัด ของคุณขนิษฐานะครับบ้านแคโมเดลนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า สอง หก เก้า หก สี่ เก้า ห้า หนึ่งนะครับผักสลัดปลอดภัยผักสลัดปลอดสารพิษนะครับศูนย์ เก้า สอง หก เก้า หก สี่ เก้า ห้า หนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับคุณขนิษฐาครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็ เป็นเรื่องราวดีๆนะครับเป็นมุมดีๆมุมชุมชนแข็งแรงชุมชนเข้มแข็งนะครับ